สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามีเมนูเสนอนะครับ ทอดปีกไก่นะครับ นี่เราผสมคลุกเคล้า มีแป้ง ลงไปนะครับ นี่ครับเป็นไงครับ เดี๋ยวเราจะลงกระทะร้อนๆกันนะครับ ไปครับลงกระทะร้อนๆเลยครับ นะครับ บุ้มเลย มาครับ มา นี่กระทะร้อนๆไม่ตากล้องกลัวอะไรเนี่ย
กลัวน้ำมันกระเด็นใส่
นี่ ไม่กระเด็นไม่กระเด็น มันไม่กระเด็นหรอกมากระทะร้อนๆนี่มานี่ เห็นไหมเห็นไหมร้อนเลยเห็นไหม ตอนนี้เราจะมากลับ กระทะร้อนๆเลย เราจะมาทอดไก่ร้อนๆเราหมักนี่เราหมักกันแล้ว กับ ชายบ่อของเราครับ บรรยากาศชายบ่อของเรานะครับ นี่เราทอดไก่กันครับ ฮัลโหล เดี๋ยวดูตอนเหลืองกันแล้วครับ ว้าว ทอดเหมือน KFC เลยว้าโอ้โหสีมือลูกชายเนี่ยโอ้โหแน่นอนแน่นอนมันทอดไก่เป็นเว้ยเฮ้ย แน่นอนแน่นอนนะครับ ลงมือทำเองนะครับลูกชายครับโอ้โห เป็นไงครับหน้าตา โอ้โหเหลือง โอ้โห ทอดหมดยังลูก ลองใส่ที่ใส่ดิโอ้โหนี่ครับ สีมือลูกชาย ทอดไก่ครับ ใส่เลยครับ โอ้โห แจ๋วแจ๋วแจ๋ว แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เราหมักแป้งไว้ให้แล้วครับ นี่ เป็นยังไงครับโอ้โห ตอนนี้ลูกชายเรียนอยู่ม.3 ครับ ต้องหัดให้ทำกับข้าวนะครับตอนนี้ นี่ ปีหน้าก็ขึ้นม.ปลายแล้วครับแหมต้องทำได้ทุกอย่าง ให้แทนมือแทนพ่อได้ครับอย่างนี้ครับ ทำกับข้าวครับ แจมครับแจม โอ้โหดูนะครับสีมือโอ้โห เหลืองน่ากินไหมครับโอ้โหสีมือ สีมือแม่ ทอดไก่ แม่ โอเคโอเคนะครับ แน่นอนครับแน่นอน เป็นยังไงครับตากล้องแหมตากล้องน้ำลายไหลเลยดิสีมือพี่เต้นะครับสีมือพี่เต้เป็นไง เป็นไงนี่ นะมาเดี๋ยวเราลองชิมสักหน่อยก่อน ว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับ ใครหมักเนี่ย ใครหมัก อร่อย หอม อร่อยอร่อยอร่อยมาก ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับคลิปนี้ครับกับ นี่ครับพ่อครัวทอดนะครับนี่ลูกชายคนโตนะครับ แล้วตากล้องก็คือลูกสาวคนเล็กครับ ลูกสาวคนเล็กจะกินไก่แล้วใช่ไหมครับ โอเคครับ